สวัสดีค่ะ เจนนิสนะคะ เจนิสตาพงษ์พดุงชีพค่ะ รับบทเป็นแสงนวลในเพลงบินใบงิ้วค่ะ ถ้าถามว่าจะให้เจนิสแซะใครขอแซะเป็นพี่กอล์ฟอนุวัฒน์เลยดีกว่า เขาจะมีฉายาว่าไอ้เขียวด้วยความที่แบบ activity ตลอดเวลาใน IG อย่างเงี้ยชอบวิ่งจ็อกกิ้งก็คือตัวแบบเนียมเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ไอ้เขียวนะทุกคน <laughs> คือประเด็นเนี่ยพี่เขาอะเวลาเขาจะต้องถอดเสื้อทุกคนอาจจะได้เห็นแบบๆจะมีถอดทรงถอดเสื้อโชว์กล้ามอะไรตลอดเวลาซิกพงซิกแพคก่อนเข้าซีนทุกคนเขาจะมีแบบออกกำลังกายอะเดี๋ยววิดพื้นบ้างเดี๋ยวยก weight ยกแก้วน้ำขวดน้ำอะไรของเขาเขาเดินแบบถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่รู้ว่าพี่กอล์ฟเขาจะขี้อวดหุ่นไปถึงไหนก็รู้แล้วว่าหุ่นดี หุ่นดีจ้า ยังไงก็ขอฝากละครของพวกเราด้วยนะคะ เพลงบินใบงิ้วนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี วันเสาร์อาทิตย์เวลา 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
แซะได้อีก